แนะนำอุปกรณ์ครับ ขวดสอพอ
ต่อไปก็คอมพิวเตอร์
เทอร์โมมิเตอร์
ประหลัดเอ้ยประหลอดเอ้ยถูกเลย
ต่อไปเป็นบีกเกอร์ ต่อไปเป็นไม้บรรทัด
ฟุตเหล็ก
และนี่คือน้ำหล่อเย็น
อันนี้คือน้ำหล่อเย็น
นี่คือน้ำแข็งที่ทำให้หล่อเย็นอีกรอบ
อันนี้คือน้ำแข็งเย็นกว่า
ไอ้บีบบีบด้วยบีบบีบด้วย
อันนี้คือ
กำมัง
กำมังไว้ใส่
ภาชนะ
บีบบีบ
ใส่
เนี่ยภาชนะ
ด้วย
อ๋อ
อ่ะบีบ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 
ไอ้เนี่ยบีบ
นี่เครื่องปั่นครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Moulinex นะ
เครื่องชั่ง
เครื่องชั่ง
เครื่องอบ
เครื่องอบอยู่นู่นอันนี้เตาต้ม
อันนี้คนลอกค่าเรา
นี่เรากำลังจะ ทำการวัดอุณหภูมิ รอ
เอาน้ำน้ำมาต้มน้ำมาต้ม
รอน้ำเดือดให้ได้หนึ่งร้อยองศา แต่ตอนนี้เตาเก่า
แล้วปล่อยไดอัลมา วัดอุณหภูมิให้ถึงหนึ่งร้อยองศาครับ พอถึงร้อยองศาให้นำบีกเกอร์ออก
มันบอกว่าหล่อเย็นจนอุณหภูมิถึงสามสิบหก
หล่อเย็นจนอุณหภูมิถึงสามสิบหกองศาเซลเซียส
และนำไปชั่งน้ำหนัก
แล้วนำไปชั่งน้ำหนักแล้วจดบันทึกค่า ชั่งน้ำหนัก หลังจากปรับอุณหภูมิ สามสิบหกองศาเซลเซียส หล่อเย็นจนอุณหภูมิสามสิบองศา
จะชั่งน้ำหนัก
ชั่งเร็ว
ถึงยัง
ที่อุณหภูมิสามสิบองศา แล้วชั่งน้ำหนัก
แต่เป็นครับเย็นจนอุณหภูมิยี่สิบ
หล่อเย็นจนปรับอุณหภูมิได้ถึงยี่สิบองศา จากนั้นเอาเทอร์โมมิเตอร์ออก แล้วก็เติมน้ำให้ได้ขีด อันนี้เติมน้ำด้วยมือบังกล้องเลย
และนำไปชั่งน้ำหนัก
แล้วนำไปชั่งน้ำหนัก แป๊บนึง
หกเจ็ด
จาก
สี่
จากนั้นชั่งนำมาชั่งน้ำหนัก ไม่เป็นไร ห้าสิบใช่ไหม อันนี้เราทำการชั่งครับเปิดเปิดปอมเปิด หกสิบเอ็ดฮะคือนี้ชั่งผิดอ่า ปั่นครับ
เอาหน้าด้วยปอม
เอาหน้ามา
เออ
ทำไมกลุ่มห้าวุ่นวายอย่างเงี้ยครับ
ปั่นปั่นพูดดิปั่นดินอะไรก็บ้า
กลุ่ม อาจารย์ครับกลุ่มห้าแย่มากครับ ทางกู
มันจะขีดยังไง
เรากำลังจะ ถ่าย เทน้ำ
ดิน
บีบเลย ค่อยบีบมองมองไม่เห็นแล้วนะ
เอาไอเอาจอบไหม ต้ม น้ำหลังจากเวลาผ่านไป สิบนาที ต้มเสร็จจากนั้นนำมาชั่ง
น้ำเลยนะ
จากนั้นชั่งภาชนะ สองร้อยห้าสิบ กรัม เทดินใส่ภาชนะ แล้วจากนั้นเดี๋ยวนำไปอบ จากนั้นนำเข้าไปอบ
แล้วปิดตู้